เป็นเพจของเสี่ยนุ้ย <laughs> กดไปแล้วลืม กดบันทึกนะฮะวันนี้ก็ได้มามอบของขวัญให้กับหลานนะครับที่ออกรถใหม่นะสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อกาโม
ซีแบงค์ซีแบงค์
กาโม
ครับ
กาโมนะกาโมวันนี้เสี่ยนุ้ยจะมอบอะไรดี
อ๋อนี่พอดีหลานออกรถใหม่ก็ ตั้งใจมาให้ของขวัญนะครับ เป็น หลวงพ่อฟูนะครับ หลวงพ่อฟูนี่ รุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับ
อืม
จากวัดบางสมัคร มี ชิ้นเดียวนะครับ
มีชิ้นเดียว
เป็นของรักเลยนะ
อืม
มอบให้ น้อง เอา
นะโอเคโอเค
ครับ
ให้รุ่งเรืองรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองครับครับครับขอบคุณแอดมินเสี่ยนุ้ย
ครับสวัสดีครับ
ให้เจริญรุ่งเรืองด้วยกันทั้งคู่
ให้แคล้วคลาดปลอดภัย
อ่า ขอแค่ปลอดภัยทั้งหมดทั้งเจริญแล้วก็เสี่ยนุ้ย
เจริญเจริญในหน้าที่การงานด้วย
<laughs> โอเคแล้วเจอกันใหม่ครับคลิปหน้า
เอานี่ครับรถใหม่นะครับของ
โอ
เสี่ยแบงค์เสี่ยแบงค์นะครับ
้
นี่ โอ้โห ไหนเปิดไฟหน่อยเปิดนี่ครับ นี่ครับ รถคันใหม่ทะเบียน 0275โอ้โห สี่ประตูนะครับ
ครับ
โอ้ไฟโฉบเฉี่ยวเลยเนาะ
สตาร์ทรีโมท
นี่นะโอ้ขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยอ่ะ
ครับ ครับ ท็อปสุด
โอ้
ล้านกว่าบาท
นี่นะ
ล้านหนึ่งล้าน หนึ่งล้านหนึ่งแสน
เออเอา นี่นะ
1,154,000 บาท
โอ้โห ขับเคลื่อนสี่ล้อแบบนี้
เงินสดนะ
เออ
ครับ
แล้วล้อเป็นล้อของอะไร
ล้ออันนี้มาจาก โรงงานมาจากศูนย์
อะไร
มา
ดิสโตนบ่
วิสโตน
เออ
ยานเอที
ยางเท่าไหร่เนี่ย
ขอบ18
โอ้ โห
อันนี้ เดิมๆหมดเลยของโรงงานหมดเลยไม่ได้ทำอะไร
นี่เครื่องยนต์เท่าไหร่เครื่องยนต์
เครื่อง 3,000
เครื่อง 3,000 ด้วยโอ้โห
เดี๋ยวเปิดให้ดู
เดี๋ยวดูเครื่องนะ รถเสี่ยแบงค์ครับ นี่ครับ เสียไม่เสียครับดูข้าวครับ นี่โกดังเก็บข้าว <laughs> แบบนี้มันน่าจะเป็นโอ้ลุยเนาะ
ครับ
ลุยขนน้ำมันลุยตาม
เรา อยู่บนนอกเนาะเราก็
ทุ่งนาเนี่ยโอ้
นา
น่าใช้เลย
เครื่อง3,000
เครื่อง 3,000 เลยนะ
เครื่องใหม่เครื่องตัวใหม่ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยมาจากศูนย์ มาแบบนี้เลย
โอ้โห
มีเซ็นเซอร์รอบคัน
มีเซ็นเซอร์ด้วย
ครับเซ็นเซอร์
เอามีอะไรมีอะไรอีกอะ
มีเซ็นเซอร์รอบคันแล้วก็มี diff lock ที่มาใหม่
diff lock
diff lock เฟืองท้าย
อ๋อ
นี่
นี่ อันนี้เป็นเรียกว่านะ กระจังหน้าเป็นอะไรนะ
มัน
มาติอะไรอะ
อะไรไม่รู้เลย
โอ้โหไฟ
มันถ้าวีคอนมันจะเป็นสีดำ
ใช่ไหม
ออกสีดำๆครับ
อ๋อ โอ้โห นึกว่ารถธรรมดานะครับนี่ขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยนะครับ
สี่ล้อเลย
อันนี้ ลุย ลมลุยเลนลุย
สี่ล้อ
ดิฟออฟโรดได้สบายเลยนะเนี่ย
มีกล้องหลัง
โอ้โห D4D เอ๊ะคิดยังไงถึงออก D4D
เอ๊ะมันประหยัดน้ำมันเนาะ
ใช่ไหม
ใช่ครับศูนย์บริการดีแล้วก็ ชื่อเสียงเขามานานครับของ D-Max ก็อีซูเขาลดตลาดอยู่แล้ว ถ้าเราขายต่ออะไรมันก็ราคาดี ครับมันปัญหาน้อยที่นี่มันไม่ค่อยมี
อ๋ออันนี้ เดี๋ยวดูภายในนะภายในนะ
ครับ ภายใน นี่ ยังไม่ได้แกะเพิ่งมาถึง
ของใหม่เนาะของใหม่เลย
ครับไม่แกะกล่องเลย
อันนี้เกียร์ออโต้ใช่ไหมเนี่ย
ออโต้ครับ
อ๋อ เกียร์ออโต้
เดี๋ยวกดพี่กดปุ่มไอ้นั่นนะ
เอานี่เกียร์ออโต้เนาะ
ครับ
เอามีอะไรเอามียังไงบ้างเอา
มันเป็นอันนี้
กุญแจรีโมทใช่ไหมเดี๋ยวไปนั่งเดี๋ยวแบงค์ไปนั่งเลยฝั่งนู้น
เป็นรีโมท มัน มันจะไม่มีไอ้ไขกุญแจมันจะเป็นรีโมท ครับอันนี้เราแค่ไว้ในรถก็กดได้เลย
รุ่นใหม่ก็จะเป็นอย่างนั้นเนาะ กดสตาร์ทเลย
ครับ ถ้าสตาร์ทแล้วก็เหยียบเบรกแล้วก็กดหนึ่งครั้ง นี่ มาเลย
นี่
ครับ นี่เป็น
โอ้
ทัชสกรีน
โอ้จอใหญ่เลยกันนะจอกี่นิ้วเนี่ย
จอใหญ่ ไอ้
รู้สึกว่าจะใหญ่มากเลยนะเนี่ย
น่าจะ ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ ครับเป็นมี GPS
GPS นำทางอะไรพร้อม
มีนำทางได้
นี่ โอ้ออกมาใหม่ซูซูออกมาใหม่นะตัวนี้นะน่าจะเป็นรุ่นใหม่นะ
ครับตัวนี้ใหม่ ตัวนี้ All New ล่าสุด 2020
ตัวนี้นะ
ครับ
ปี 2020 ด้วยนะครับ
2020 ตัวล่าสุดเลย
ก็ค่อนข้างที่จะมืดหน่อยนะครับพอดี แสงยังไม่ได้นี่ คงจะได้เจอ สว่างๆในไม่ช้านี้นะครับ
ตัวนี้ก็ตรงนี้ก็ปรับ 4 wheel ตรงนี้ได้เลย
โฟวิน
ครับ
อ๋อ
diff lock ก็กดเอา มีแอร์ข้างหลังนี่มาใหม่มีแอร์ช่องข้างหลัง
นี่ มีแอร์ข้างหลังด้วย
ประตู
โอ้เย็นเลยนะแบบนี้
เย็นคนข้างหลังเย็น
ไม่ต้องมาเฉพาะข้างหน้าเรามีข้างหลังช่วยด้วยนี่
ครับมีข้างหลังด้วย
โอ้ปี 2020 จัดมา
ครับ
โอเคนะ
ตัวนี้มันสีนี้มันมีแค่คันเดียวที่ศูนย์น่ะ
ใช่ไหม
ครับสีน้ำเงินน่ะสีตัวเนี้ย
อ๋อ ถ้าลูกค้าสนใจต้องสั่งเนาะ
ครับต้องสั่งต้องรอถ้า
ต้องรออยู่
ถัดจากเนี้ยถัดจากไอ้คันเนี้ยต้องรอเขาศูนย์ก็แจ้งว่าต้องรอคิว
เบาะหนังด้วยใช่ไหมนี่
ครับเบาะหนัง มันจะออกสีน้ำตาล
สีแบบนี้แหละมันดูไม่เด่นจนเกินไปแล้วก็
มัน ครับ มัน นี่ยกได้
อ๋อยกได้
พับได้
เออ
พับเก็บของได้ มีช่องข้างล่าง
โอ้ยดี
เก็บของได้นิดหน่อย
อ๋อเก็บเครื่องมือเก็บอะไรได้หมดเลยเนาะ มีของแถมอะไรไหมเนี่ย โอ้โห
ของแถม ซื้อเงินสดมันไม่ได้อะไรเลย
อ๋อถ้าเงินผ่อนเขาให้ใช่ไหม
ครับ
นี่คือบ้านท้ายนะครับข้างหลัง
ก็ ซื้อที่ได้ก็ได้น้ำมันเต็มถัง
อ๋อที่ให้มาเนาะ
ครับ ครับน้ำมันเต็มถังแล้วก็ฟิล์ม แค่นั้น
โอ้โห จัดมาใหม่เลยครับ
ครับ
เสี่ยแบงค์
มีกล้องนี่กล้องหลัง
มีกล้องหลังด้วยเนาะ
เซ็นเซอร์จอด
อ๋อถ้าเกิดว่าถอยมานี่เตือน
เตือน
ข้างไหม
เอาทำไมดับ
เอาไฟดับหรือเปล่า
ไฟดับ
เอามาแล้ว
เอามาแล้ว
โอ
ถ้าถอ้ยเราถอยมามันจะจับ รอบเลยรอบข้าง กล้องก็ชัดเจ๋วชัดเจน
โอ้ ไฟ
ไอ้ ตัวนี้มันมี
สโลว์ไหม
ครับตัว เขาเรียกแม็กไลเนอร์ตัวนี้เขามากับรถเลยทุกชุด คือถ้าเราซื้อตัววีคอร์สอ่ะไอชุดแต่งคิ้วอะไรเนี่ย
อืม
เขาจะ เซตให้แบบนี้เลยก็มาแบบนี้เลย
เออ
ครับคือไม่ต้องแต่งอะไรแล้วรอแล้ว
อ๋อ
เหลือแค่ถ้าใครก็เปลี่ยนล้อถ้าเขา
ใช่ใช่
ง่ายแล้วแต่คนชอบ
อ๋อแม็กพวกแม็กพวกอะไรใช่ไหม
ครับเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนล้อแต่ว่า
แต่ว่านี่แม็กเดิม
อันนี้ของเดิมก็โอเคแล้วผมขับมาก็
ๆเออ
นิ่มโอเค
โอ้นี่ครับ สำคัญที่ขับเคลื่อนสี่ล้อนี่แหละ
ครับ
คือ ทำไมถึงชอบสีน้ำเงิน
มัน เห็นแล้วชอบอ่ะมันสวย
เห็นแล้วชอบอ่ะ
เห็นแล้วชอบสวยดีก็เลยเอาสีน้ำเงิน
เป็นสี
ครับ
ถูกโฉลกนะครับนะ ก็รถเพิ่งมาใหม่ๆร้อนๆเลยนะครับนะ
ร้อนๆเลย มาถึง
Isuzu V-Cross
Isuzu D-Max V-Cross
เครื่องยนต์ตัวนี้นี่ 3,000 นะครับนะเครื่องใหญ่
ใช้ดีใช้ดีตัวนี้แรง เอาไฟดับอีกแล้ว
ก็ไฟดับนะครับ
ฝนตก
โอ้โห
การแซงอะไรเงี้ยก็ทันใจเลยครับเหยียบ
สบาย ออกตัวอะไรเนาะไม่ต้องพูดถึงเลยเครื่องใหญ่
ครับ ทันใจ ถือว่าโอเคนะลองขับมาแล้วก็ ชอบมัน การแซงการเร่งอัตราเร่งอะไรนี้แบบเหยียบร้อยสบายๆเลยรอบขึ้นแค่พัน
อ๋อ อยากเจอไฟโฉบเฉี่ยวหน่อยไฟหน้าหน่อย
ไป เนี่ยเดี๋ยวเราสตาร์ทรีโมท
สตาร์ทกับรีโมทเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับ เดี๋ยวอันนี้ประตูมันไม่สนิทเราปิด
อ๋อ ไฟดับนะครับ นี่คือไม่ต้องไปสตาร์ทในรถใช่ไหมแบงค์
ไม่ต้องสตาร์ทในรถก็ได้
เฮ้ย เอา
นี่เรากด ล็อกแล้วก็ กดแช่3 วิ ปล่อยเขาก็สตาร์ทเอง
โอ้
ครับ
เฮ้ยรุ่นใหม่จริงเนาะ
ครับมันไม่มีไฟเดี๋ยวเปิดไฟให้
<laughs>
แต่ถ้าเราดึงประตูเปิดอ่ะมันจะดับเครื่อง
ใช่ไหม
นี่มันจะดับเอง
โอ้ไฟ โอ้โห ไฟขอบ LED คมมากครับคมกริบเลยนะ โอ้โห นี่